อะไรอีกอะ
ลุงครับ ลุงโทนี่อยู่ปะครับ
เอาใครอ่ะใครมาทำอะไรครับ
ที่มาของานทำครับผมมาจากโคราชครับ
มานี่มานี่มานี่เข้ามาข้างในนี่ครับเข้ามาข้างในเข้ามาข้างในมานี่ก่อนเร็วมายังไงอ่ะมายังไงรถใครมาส่ง
นั่งรถอาศัยเข้ามาครับนั่งสิบล้อ
รถโบกแล้วมาจากโคราชนี่มึงมาจากโคราชเพื่อที่จะมาเนี่ย
แม่น ผมมาโคราชครับมาจากโคราชเลย
ทำไมถึงตัดสินใจมาหาลุงเพราะอะไร
ก็ดูในไอ้ ติ๊กต็อกอะไรเนี่ยนะครับ
อ๋อดูในติ๊กต็อก
เห็น เห็นลุง
ว่าลุงรับคนงาน
ครับ
ไม่ใช่ว่ามึงจะมาแล้วกูจะรับเลยเกิดแบบมาแล้วกูคนงานเต็มทำยังไง
ครับผม
ไม่แล้วมีครอบครัวหรือยังมีครอบครัวหรือยัง
เคย
สวัสดีครับอยู่กับลุงโทนี่เหมือนเดิมนะครับช่วงนี้อากาศหนาวแล้วนะครับเพชรบูรณ์เขาค้อภูทับเบิกมาเที่ยวกันเลยวันนี้มีผลิตภัณฑ์ดีๆที่จะมาแนะนำเป็นผลิตภัณฑ์นาฮิสามารถต่อรอบได้เลยใครสนใจสินค้าก็สามารถสั่งซื้อได้ตาม ไอ ดี ไลน์นี้บอกเลยครับตัวนี้ดีมาก อะไรอีก
ลุงครับ ลุงโทนี่อยู่ปะครับ
เอาใครอ่ะใครมาทำอะไรครับ
ที่มาของานทำครับผมมาจากโคราชครับ
มานี่มานี่มานี่เข้ามาข้างในนี่ครับเข้ามาข้างในเข้ามาข้างในมานี่ก่อนเร็วไอ้เหี้ยกูก็กำลังจะถ่ายงานอยู่เนาะเอามาเข้ามา
ผม เดินทางมาจากโคราชครับลุงครับ
เข้ามาเข้ามาเข้ามามาก่อนมาก่อน
สวัสดีครับลุงครับ
มามาเอานั่งก่อนนั่งก่อนลูกนั่งก่อนนั่งก่อนเร็วไม่ต้องถอดไม่ต้องถอดรองเท้าไม่ต้องถอดลูกใส่เข้ามาเลยเอานั่งก่อนลูกนั่งก่อนนั่งก่อน โอ้ยไปยังไงมายังไงล่ะลูกมาจากไหน
มาจากโคราชครับ
มาจากโคราช
ครับ
แล้วกินข้าวกินปลามาหรือยัง
ยังไม่ได้กินจักอย่างครับเพราะว่ายิมมาของานทำครับ
แล้วมีตังค์ไหมน่ะ
ไม่มีจักบาทเลยครับ ไม่มี
มายังไงอ่ะมายังไงรถใครมาส่ง
นั่งรถอาศัยเข้ามาครับนั่งสิบล้อ
รถโบก
แม่น
แล้วมาจากโคราชนี่มึงมาจากโคราชเพื่อที่จะมาเนี่ย
ผมมาโคราชครับมาจากโคราชเลยก็มาจากในเมืองโคราชเลยผมอยู่โคราชมา
แล้วเคยทำงานอะไรมาล่ะ
ผมเคย เคย เคยอยู่ครับ
เป็นอะไรเป็นขี้กากเหรอ
เมืองคันครับไม่ได้อาบน้ำครับ ไม่ได้
ไม่ได้อาบน้ำมากี่วันแล้ว
ผมก็ตั้งแต่ออกมาจากโคราชนะครับ
กี่วันแล้วอ่ะ
มัน ก็เดินเดิงนั่งเดิงนั่งรถเดิงแล้วก็เดินเดิงแล้วก็ เดินมา
เพื่อที่จะมาหาลุงที่เนี่ยนะ
ครับก็ ถามเขามาเรื่อยครับว่า
ทำไมถึงทำไมถึงตัดสินใจมาหาลุงเพราะอะไร
ก็ดูในไอ้ TikTok อะไรเนี่ยนะครับ
อ๋อดูใน TikTok ว่าลุงรับคนงาน
เห็นเลย เห็นลุง ครับ
ไม่ใช่ว่ามึงจะมาแล้วกูจะรับเลยไอ้เหี้ยถ้าเกิดแบบมาแล้วกูคนงานเต็มทำยังไง
อันนี้เราป่ะครับ
เล่าของ
เขาเขากิน <laughs> แค่นี้นะครับ
เอา
ขอบคุณค่ะ ก็ แล้วแต่ลุงครับว่าลุงที่ เวทนา รับผม
ไม่แล้วมีครอบครัวหรือยังมีครอบครัวหรือยัง
เคย
เอา
ผม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมถามเรื่องครอบครัวทำไมร้องไห้อ่ะ
ไม่มีครับ
ไม่มี ไอ้ที่บอกว่าเลิกกันไปเดือนหนึ่งหรือเปล่า
แยกกันอยู่ครับใช่
แยกกันอยู่เดือนหนึ่งแล้วแบ่งสมบัติกันแบ่งสมบัติไหม
เดือนนึง แบ่ง แบ่งไม่ได้ครับของเขาหมดเลยครับ
ของเขาหมดเลย
ชื่อเขาหมดเลยครับ
ชื่อเขาหมดเลย
ครับ
อ่าตอนหาเงินได้เราก็
ให้เขา
ให้เขาหมดเลย
แม่นครับ
แล้วพอเลิกกันเขาก็เอาไปหมดอย่างเงี้ยเหรอ
อืม
แล้วยังไงทีนี้จะมาของานลุงทำ
ครับ บ่มีบ้านอยู่ครับไม่มีที่อยู่ให้ผม
อ้าวแล้ว
ทำอะไรก็ได้ครับผมทำได้หมดเลยครับมีตำแหน่งอะไรว่าง ให้ผมท
ต้องการเงินเดือนเท่าไหร่
ำผมขอผมขอสสตาร์ทสักสี่ห้าหมื่นก็ได้ครับ
สตาร์ทสี่ห้ามาเอาไอ้สัตว์แล้วถ้าเกิดว่าแบบใส่เกียร์มึงจะไม่เป็นแสนเหรอไอ้เหี้ย สตาร์ทสี่ห้าหมื่นแล้วใส่เกียร์มึงจะไม่เป็นแสนเหรอมึงจะขอเหี้ยอะไรนักหนามาทำงาน
ก็ ก็แล้วแต่ครับพิจารณาผมไม่ยาก
ไม่การที่มาที่นี่เนี่ยการที่มาเนี่ยมาหาลุงเนี่ยทำไมคิดว่าลุงจะรับเพราะอะไร
ก็เห็นลุงเป็นคนใจดีครับ เป็นเป็นคนมีเมตตาผมขอสักสี่หมื่นห้าก็ได้ครับ สี่หมื่นห้า
สี่หมื่นห้า
เดี๋ยวกูหลุดคำเดียว ขอเหี้ย
เอาเลยเอาเลยเอาเลยเอาแบบนี้ไปเลย
ขอเหี้ยอะไรกูก็หลุด
เอาเลยเอาแบบนี้เลย
กูก็หลุดคำเหี้ย
เออ เอาแบบนี้เลยเอาแบบนี้เลย
เอา
เออตากล้อง
เอาแบบนี้เลย
เอา
ก็ขำ
เอาเอา
เออเอาแบบนี้เลยเออ
เอาเอา
เอาแบบนี้เลยเนี่ยกูพูดเนี่ยก็เอาเลยเออ
อ่าโอเค action action
กูหลุดคำอย่าขำดิ
เออ
ขอเยอะไม่ได้
ไอ้เหี้ยยังหลุดเลย
ไอ้เหี้ย เอา
เออ
เอาไม่ต้องคุมต้องถ่ายแม่งแล้วงาน
เอา
เออ
มึงกันว่าเหรอ
อ่ะนาฮีครับเข้านะครับนาฮีอ่ะต่อ
อืม อ่ะ
อ่ะ
อ่าโอเค action
อ่ะนั่งรถใช้เวลาจากโคราชมาถึงเนี่ยนานเท่าไหร่
สามวันครับสามวัน
สามวันเดินด้วย
เดินเดิน แล้วก็ โบกรถเขามา
โบกรถมาด้วย
เขาเมตตาให้ ผมก็เขาก็
เอ๊ะหน้าคุ้นๆนะเราเนี่ยเคยอยู่อะไรนะ ชิงร้อยอะไรเปล่าที่เขาไล่ออกหรือเปล่าเนี่ย
เขาไม่ได้ไล่ครับเขาเขา เขาเต็มแล้วครับ
อ๋อเขาเต็มเขาก็เลยใช้คำสุภาพนั่นแหละเขาก็ไล่นั่นแหละเอ๊ะ
เขาเต็ม ก็เต็มแล้วก็
ที่มีปัญหากับแฟนอะไรนะชื่อนุกนิกอะไรป่ะที่แบบ อ่าแยกทางกันได้เดือนหนึ่งหรือเปล่ากลับมาคืนดีกันแล้วเหรอ
ก็ ก็ เขาเขาขอคุยแล้วก็เขาก็บอกว่าให้มีงานมีการทำ
อ๋อ
เขาจะได้เขาจะได้คุย
อันนี้ก็เลยมาหางานทำ
ก็เลยมาหางานทำ
เอ๊ะมีปัญหากับแจ็คแป๊บโฮด้วยหรือเปล่า ฮะ มีปัญหากับแจ็คแป๊บโฮด้วยหรือเปล่าทะเลาะกันเรื่องอะไรไหนลองพูดให้ฟังดิ ไปเกาะเขาดัง ได้ยินข่าวไปเกาะเขาดังนะเราอ่ะ
ไม่เกาะใครครับผม บ่แม่นไปเกาะเขาดังผมผมบ่แม่นเฮ็บบ่แม่นมัดครับผมก็
อ๋อนี่นี่มันนี่นี่มาเกาะอีกปะเนี่ย
ผม ก็มี มีความรู้สึกคือกัน
นี่มาเกาะอีกหรือเปล่า
ก็ ไม่ไม่ได้เกาะครับผมอยากมาทำงานเฉยๆครับ
อ๋ออยากมาทำงานอ๋อนี่ต้องบอกนะครับว่า
ไม่เกาะ
ทุกอย่างทุกสิ่งนะฮะมันเป็นแค่คนพูดกันไปเอง แต่ตรงนี้เนี่ยคือเขามาเนี่ยเขาอยากจะมาหางานทำ ทำไมนะครอบครัวเป็นยังไงบ้างนะไหนลองเล่ามาสิอย่าร้องเด้ใจเย็นๆเด้
พ่อ พ่อ พ่อผม
พ่อเป็นอะไร
พ่อเคยขับเครื่องบินครับ ว้าว
พ่อเคยขับเครื่องบิน
พ่อเป็นกัปตันครับ
เออแล้วไปเหยียบหนาม
แม่นครับบ่แม่นครับ
เอา
พ่อเป็นกัปตันเครื่องบินแล้วก็
พ่อเป็นกัปตันเครื่องบิน
โดนไล่ออกครับ
โดนไล่ออกแล้วไปทำอะไรทีนี้พ่อ
พ่อก็โดนไล่ออกเพราะว่าไปขโมยเครื่องบินกลับบ้าน
ปากเหม็นนะเราเนี่ยปากเหม็นนะเราเนี่ยแปรงฟันบ้างเปล่าเนี่ย
สามสามวันไม่ได้อาบ
สามวัน แล้วไปขโมยอะไรนะ
ขโมยเครื่องบินกลับบ้านครับ
ขโมยเครื่องบินกลับบ้าน
ครับ
เขาก็เลยไล่ออก
เอาเครื่องบินมาจอดหน้าบ้านครับ
มันมีรันเวย์เหรอ
ไม่มีครับพอผมลากมา
นี่นี่ฟังลุงนะฟังลุง ยุงบ้านลุง
คือกันนะครับปากเป็นคือกันนะครับ
เหมือนกัน ไอ้ตัดมันก็จะหัวเราะเหี้ยอะไรกูถ่ายคลิปอยู่
ตัด
เออ
ตัด
ไม่ต้องตัดเอาแบบนี้แหละ
เลี้ยวเลี้ยวเลย
เออ เออ
ไอ้เหี้ยฮา
นี่นี่ฟัง
ฮาว่าคลิปกูอีก
เอาแบบนี้เดี๋ยวฟังนี่ตอนนี้ลุงกำลังจะทำรันเวย์จอดยุงยุงกัดเปล่า
กัดครับ
ยุงกัดไหมยุงเยอะไหม
กัดครับ
ตอนนี้มันจะไม่มากัดคนละ มันจะลงรันเวย์มาเลยทำรันเวย์สำหรับยุงเลยนะ
ครับ
อ่าเดี๋ยวลุงให้ไปดูแลรันเวย์ทำความสะอาดรันเวย์สำหรับยุง
ครับ
นะ
หลอนหลอนนี่ครับลุง ไปเมื่อเลยประสาน ลุงหลอนไหมครับเนี่ย ดูดไหม
ไม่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 
ลุงไม่ได้ดูดนะ
ไม่ได้ดูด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 อ้าวแล้ว
ครับ ก็ขอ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 แล้วกันครับลุง ผมขอ
ขอขออะไรยังไง
ผมขอทำงาน
ไหน เอาจริงจังเลยเอาอยากทำงาน
อยากทำงานครับตำแหน่งไหนก็ได้ครับ
อ่า
ก็ลุงได้เงินเดือนเท่าไหร่ครับ
ก็
เงินเดือน
ขอมาเท่าไหร่นะ
ลุงได้เท่าไหร่ครับลุงได้เท่าไหร่ลุงเป็นเจ้าของแม่นไหมครับ
ขอขอมาขอมาสี่หมื่นห้า
ลุงเป็นเจ้าของใช่ไหมครับ
เป็นเจ้าของ
ลุงได้เดือนเท่าไหร่ครับ
กูเป็นเจ้าของกูจะได้เงินเดือนยังไง
ผมขอได้เท่าลุงก็ได้ครับ ได้เท่าเจ้าของก็ได้ครับ
นี่อะไรถุงอะไรเนี่ย
ห้ามหัวโล้นกูเจ๊
เอาเอามาทำไมเยอะแยะเนี่ย
เกมครับมันผม
เอามาทำไมอ่ะ
ทำไมลุงเทหาสิแตกยังครับ
เอามาทำไมนี่เก็บมาจากโคราชปะเนี่ยเก็บมาเรื่อย
ผมเก็บมาแล้วก็เอาไว้กินข้าวครับเวลาขายของเก่า เรื่องลุงเทหาพ่อหาแม่มึง รับก็รับเริ่มมาเทของผม ทำไม
ไม่เก็บมาจากโคราช
ลุง ทำนิสัยกู สุดตีนจังซี่นะครับ
เดี๋ยวอย่างนี้ลุงจะ สตาร์ทเงินเดือนให้นะ
เท่าไรครับ
อ่า
เท่าไรครับลุง
เอาไปเจ็ดหมื่น
โอ้ยขอบคุณหลายๆครับ
อ่านี่รปภนะ แล้วก็เดี๋ยวรปภพา
รปภได้เท่าไรครับ
รปภเงินเดือนหมื่นห้า
เท่าไรนะ
หมื่นหมื่นห้าแต่มึงได้เจ็ดหมื่น
หมื่นห้า ให้ให้เขามาคุ้มครองผมได้ไหมครับเดี๋ยวผมแบ่งให้เขาสามหมื่น คนดูแล
เป็นบริการ
ครับผมเอก
เจ็ดหมื่นจะให้เขาเท่าไหร่ให้สามหมื่นอ่ะรปภไปไหม
หมื่น แม่ ไปนะ
ไปไหม
ครับอ่าเออ
เอาไอสัตว์ไปเลยไอ้เหี้ย
โอเคครับเขาดูแลผมครับ
<laughs> ไปด้วย
เขาดูแลผม
มึงจะเบิกล่วงหน้าด้วยไม่ใช่เหรอ
แม่นครับก็
จะเบิกล่วงหน้าอีกเบิกเท่าไหร่เบิกกี่เดือน
ผมไม่ต้องคุยกับผมครับเดี๋ยวคุยกับลุงน้องผมครับ
อ้าวไอสัตว์เป็น มึงต่อไปนี่คือไม่คุยกับกูละ
เดี๋ยวให้ผ่านลูกน้องผมเลยครับ
เอา
ขอบคุณหลายๆครับลุงเดี๋ยวผมเข้างานเลยเด้อ ไปเดี๋ยวไปเปิดห้องให้พี่
เอา อะไรวะไอ้เหี้ยเงินเดือนเจ็ดหมื่นมันเอารปภกูไปเฉยเลย งานการไม่ทำลำแต่ติ๊กตอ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 ก